ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าประเทศไทยคือร่างกายท่อนบน อยุธยาก็เปรียบเหมือนแอ่งกระทะ หรือฝ่ามือที่รองรับทุกอย่างที่ไหลมาจากปลายนิ้วทั้งสี่ทางภาคเหนือ ก่อนที่มันจะไหลผ่านข้อมือเล็กๆ คือกรุงเทพและปริมณฑลเพื่อลงสู่ทะเลที่อ่าวไทย นี่คือสาเหตุข้อแรก และข้อที่ใหญ่ที่สุดว่าทำไมอยุธยาถึงน้ำท่วมตลอด เพราะภูมิศาสตร์บังคับครับ ในอดีตกาลสมัยที่สมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงเลือกชัยภูมิตรงนี้สร้างกรุงศรีอยุธยา ท่านไม่ได้เลือกผิดนะครับ ท่านเลือกทำเลที่น้ำคือปราการธรรมชาติที่แข็งแกร่งที่สุด อยุธยาเป็นเกาะเมืองที่มีแม่น้ำสามสายล้อมรอบอย่างสมบูรณ์แบบ คือแม่น้ำเจ้าพระยา สายหลักจากทิศตะวันตกและใต้ แม่น้ำป่าสัก มาจากเพชรบูรณ์ และแม่น้ำลพบุรี มาจากลพบุรี สามสายนี้มาบรรจบกันที่นี่พอดีเป๊ะ สมัยก่อนน้ำท่วมไม่ใช่ภัยพิบัติครับ แต่เป็นฤดูกาลที่เรียกว่าฤดูน้ำหลาก คนอยุธยาสร้างบ้านเรือนแพ สร้างเรือนไทยยกพื้นสูงลิ่ว พอถึงเวลาน้ำมา น้ำก็แค่ไหลผ่านใต้ถุนบ้าน เอาปุ๋ยมาให้ไร่นา เป็นเส้นทางสัญจรชั้นดี พอหมดฤดู น้ำก็ลด อยุธยาอยู่กับน้ำไม่ใช่สู้กับน้ำ แต่กาลเวลาเปลี่ยนไปครับ พอเราเข้าสู่ยุคพัฒนายุคอุตสาหกรรม เราเริ่มมองว่าน้ำคือศัตรูของการพัฒนา เราสร้างถนนขวางทางน้ำ สร้างนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ที่เคยเป็นทุ่งรับน้ำหรือแก้มลิงธรรมชาติ เราถมที่สร้างบ้านจัดสรรในที่ลุ่มต่ำ และที่สำคัญที่สุด เราสร้างเกาะเมืองที่เป็นศูนย์กลางราชการและโบราณสถาน ให้กลายเป็นพื้นที่ห้ามท่วม โดยการสร้างคันกั้นน้ำล้อมรอบอย่างหนาแน่น ทีนี้ลองนึกภาพตามต่อนะครับ เมื่อน้ำเหนือไหลบ่าลงมาตามธรรมชาติ พอมันมาถึงอยุธยา มันเจอกับเกาะเมืองที่มีกำแพงสูงล้อมรอบ น้ำที่เคยไหลผ่านไปได้ง่าย ๆ ก็ไปต่อไม่ได้ มันก็เอ่อครับ มันเอ่อล้นออกไปท่วมพื้นที่รอบนอกเกาะเมืองอย่างรุนแรงแทน นี่คือชะตากรรมของอำเภอรอบนอกอย่างบางบาล ผักไห่ เสนา บางไทรหรือบางปะอิน ที่ต้องกลายเป็นพื้นที่เสียสละเพื่อปกป้องเกาะเมืองและนิคมอุตสาหกรรม นี่คือคำตอบว่าทำไมอยุธยาถึงท่วมตลอดและท่วมซ้ำซาก เพราะเราเปลี่ยนวิถีชีวิตจากอยู่กับน้ำมาเป็นสู้กับน้ำในสมรภูมิที่เราไม่มีวันชนะโดยธรรมชาติครับ ทีนี้มาถึงคำถามที่ว่า ล่าสุดเกิดอะไรขึ้น ในบริบทสมมุติช่วงปลายปี 2565 นี้นะครับ เรื่องเล่าของปีนี้มันก็เริ่มเหมือนทุกปีครับ คือเริ่มจากพายุ พายุที่ไม่ได้เข้าไทยตรงๆ แต่พัดผ่านเวียดนาม ลาว แล้วสลายตัวเป็นร่องความกดอากาศต่ำในภาคเหนือและอีสานของไทยในช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม มันเทฝนลงมามหาศาลในแอ่งรับน้ำของเขื่อนหลักสองแห่ง คือเขื่อนภูมิพล รับน้ำจากแม่น้ำปิง และเขื่อนสิริกิติ์รับน้ำจากแม่น้ำน่าน ในช่วงแรกเขื่อนทั้งสองก็พยายามจะเก็บครับ เก็บให้ได้มากที่สุดเพราะเราก็กลัวภัยแล้ง แต่พอฝนตกหนักต่อเนื่องไม่หยุด น้ำในเขื่อนมันเต็มความจุอย่างรวดเร็ว ถึงจุดนี้ทางเลือกมันหมดแล้วครับ กรมชลประทานจำเป็นต้องปล่อยน้ำ น้ำก้อนมหึมาจากเขื่อนทั้งสอง ไหลลงมา แม่น้ำปิง วัง ยม น่าน มารวมกันที่ปากน้ำโพนครสวรรค์ กลายเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ดุดัน และมุ่งหน้าลงใต้ ด่านแรกที่พยายามสกัดกั้นน้ำก้อนนี้คือเขื่อนเจ้าพระยาที่จังหวัดชัยนาท นี่คือตัวละครเอกของเรื่องนี้เลยครับ เขื่อนเจ้าพระยามีหน้าที่ชะลอและแบ่งน้ำ โดยแบ่งออกไปทางฝั่งตะวันตก แม่น้ำท่าจีน และฝั่งตะวันออก คลองชัยนาทป่าสัก เพื่อไม่ให้ม้อนน้ำทั้งหมดพุ่งเข้าสู่ภาคกลางตอนล่าง แต่พอน้ำที่นครสวรรค์มันไหลผ่านในอัตราที่สูงมากๆ สมมุติว่าสูงถึง 2,800 ถึง 3,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เขื่อนเจ้าพระยาก็เอาไม่อยู่ครับ เขาจำเป็นต้องเพิ่มการระบายท้ายเขื่อน และนี่คือจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ล่าสุดครับ เพราะเขื่อนเจ้าพระยา ปล่อยน้ำเกิน 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อไหร่ มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดของคนที่อยู่ท้ายเขื่อน นั่นคือสิงห์บุรี อ่างทอง และอยุธยา มวลน้ำก้อนแรกที่มาจากเจ้าพระยา ก็พุ่งเข้าใส่อำเภอแรก ๆ ของอยุธยาที่อยู่นอกคันกั้นน้ำทันที ภาพข่าวที่เราเห็นว่าน้ำเริ่มท่วมที่เสนาผักไห่บางบาน นั่นแหละครับ คือน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาที่ปล่อยมา แต่มันยังไม่จบครับ อยุธยามีศัตรูอีกด้านหนึ่ง ในขณะที่น้ำจากเจ้าพระยากำลังบุกจากทิศเหนือและทิศตะวันตก แม่น้ำป่าสักที่รับน้ำมาจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็กำลังบุกมาจากทางทิศตะวันออกด้วยครับ ปีนี้ 2565 ฝนตกหนักในแถบเพชรบูรณ์และลพบุรีเช่นกันทำให้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็ต้องระบายน้ำออกมาในปริมาณมากเหมือนกัน ทีนี้เห็นภาพหรือยังครับ อยุธยาโดนคีมสองด้าน Pincer Movement น้ำจากเจ้าพระยามาทางหนึ่ง น้ำจากป่าสักมาอีกทาง ทั้งสองสายน้ำนัดกันมาเจอกันที่เกาะเมืองอยุธยา พอมันเจอกันมันก็ล้นทะลักเข้าท่วมพื้นที่ต่างๆ อย่างรวดเร็ว ล่าสุดที่เกิดขึ้นก็คือ มวลน้ำที่ปล่อยจากเขื่อนเจ้าพระยา ประกอบกับมวลน้ำที่ปล่อยจากเขื่อนป่าสัก ไหลมาบรรจบกันที่อยุธยา ในจังหวะเดียวกันที่สำร้ายเข้าไปอีก เกิดสภาวะน้ำทะเลหนุนสูงในอ่าวไทย ลองนึกภาพท่อน้ำที่ปลายท่อโดนอุดไว้ครับ น้ำเหนืออยากจะไหลลงทะเล แต่ทะเลก็หนุนสูงขึ้นมา น้ำมันก็เลยไปไหนไม่ได้ มันก็ค้างและท่วมแช่อยู่ในแอ่งกระทะที่ชื่ออยุธยานั่นเอง นี่คือที่มาของน้ำครับ มันคือน้ำเหนือ จากการระบายเขื่อนภูมิพลบวกสิริกิติ์ น้ำป่าสัก จากการระบายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ น้ำฝนในพื้นที่ที่ตกลงมาซ้ำ และน้ำทะเลหนุนที่มาขวางทางระบาย มันเป็นค็อกเทลภัยพิบัติที่สมบูรณ์แบบครับ ผลที่ตามมาก็คือภาพที่เราเห็นซ้ำๆทุกปี คือชุมชนริมน้ำจมมิดหลังคา ถนนสายเอเชียเริ่มปริ่มๆ โบราณสถานที่สำคัญอย่างวัดชัยวัฒนาราม ต้องตั้งคันบังเกอร์สู้กับน้ำอย่างสุดกำลัง นิคมอุตสาหกรรมอย่างโรจนะหรือสหรัฐนคร ต้องระดมเครื่องสูบน้ำป้องกันแนวคันของตัวเองสุดชีวิต เพราะมีบทเรียนราคาแพงมาจากปี 2554 แล้ว สุดท้ายคำถามคือ แล้วจะแก้ไขยังไง นี่คือคำถามที่ยากที่สุด และเป็นดราม่าที่ถกเถียงกันมาหลายสิบปีครับ เพราะคำตอบมันมีหลายแบบ และแต่ละแบบก็มีต้นทุนที่ต้องจ่าย 1. แนวทางวิศวกรรมสู้ขาดใจ Hard Engineering แนวคิดนี้คือเราต้องควบคุมน้ำให้ได้ วิธีการคือการสร้างระบบที่ใหญ่กว่าเดิม Floodway นี่คือเมกะโปรเจกต์ที่พูดถึงมาตั้งแต่หลังน้ำท่วม 54 คือการขุดแม่น้ำสายใหม่ หรือบายพาสขนาดมหึมา ผันน้ำก้อนใหญ่ให้เลี่ยงเมืองอยุธยาและกรุงเทพ แล้วยิงตรงลงทะเลไปเลย แนวคิดนี้ดี แต่ใช้เงินมหาศาล หลายแสนล้านบาท ต้องเวนคืนที่ดินจำนวนมาก และยังถกเถียงกันไม่จบว่าจะขุดตรงไหนดี ฝั่งตะวันตก หรือฝั่งตะวันออก สร้างคันกั้นน้ำที่สูงขึ้นหรือแข็งแรงขึ้น นี่คือสิ่งที่ทำกันอยู่ทุกปีคือ โบกปูน เพิ่มความสูงให้คันกั้นน้ำรอบเกาะเมืองและนิคม แต่มันก็เหมือนการบีบน้ำให้แรงขึ้น พอน้ำทะลักมาที มันก็ยิ่งพังทลายรุนแรงขึ้น และมันก็แค่ย้ายปัญหาไปให้คนนอกคันกั้นน้ำเดือดร้อนหนักกว่าเดิม 2. แนวทางคืนพื้นที่ให้น้ำ Soft Engineering หรือ Nature Based แนวคิดนี้คือเราสู้ธรรมชาติไม่ได้ เราต้องอยู่กับมัน ฟื้นฟูทุ่งรับน้ำหรือแก้มลิง นี่คือแนวทางตามพระราชดำริครับ คือแทนที่จะไล่น้ำลงทะเลให้เร็วที่สุด เราต้องหน่วงน้ำไว้ก่อน เราต้องยอมเวนคืนที่ดินหรือจ่ายค่าชดเชยให้เกษตรกรในพื้นที่ลุ่มต่ำ เช่น ทุ่งบางบาน ทุ่งผักไห่ ให้งดทำนาปลังในฤดูน้ำหลาก แล้วเปิดทุ่งให้น้ำเข้ามาขังไว้ชั่วคราว พอน้ำทะเลลด ค่อยๆ ปล่อยน้ำก้อนนี้ออกไป การวางผังเมืองใหม่โซนนิ่งนี่คือยาคมครับ คือต้องกล้าประกาศเลยว่าพื้นที่นี้คือเขตน้ำท่วมซ้ำซาก ห้ามสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวร หรือถ้าจะสร้างต้องสร้างแบบยกพื้นสูงเท่านั้น ห้ามถมที่เด็ดขาด แต่ในทางปฏิบัติมันทำได้ยากมากครับ เพราะมันเกี่ยวกับราคาที่ดินและเศรษฐกิจ 3. แนวทางการบริหารจัดการ management แนวคิดนี้คือเราอาจจะสร้างอะไรใหม่ได้ไม่มาก แต่เราบริหารสิ่งที่มีอยู่ให้ดีขึ้นได้ การบริหารจัดการน้ำในเขื่อนรูเคิร์ฟนี่คือหัวใจเลยครับ ต้องมีการพยากรณ์อากาศที่แม่นยำมากๆ เพื่อตัดสินใจว่าควรจะพร่องน้ำออกจากเขื่อนตั้งแต่เนิ่นๆ หรือไม่ ถ้าพร่องเร็วไปแล้วฝนไม่มาก็แล้ง ถ้าเก็บไว้มากไปแล้วพายุเข้าก็ท่วม มันคือการพนันที่เดิมพันสูงมาก การขุดหลอกคูคลองทำทางให้น้ำไหลสะดวกขึ้น แต่ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ไม่สามารถแก้ปัญหามวลน้ำมหาศาลได้ ระบบเตือนภัยทำยังไงให้ชาวบ้านรู้ตัวล่วงหน้า นานพอที่จะเก็บของขึ้นที่สูงได้ ไม่ใช่รู้ตอนน้ำมาถึงหน้าบ้านแล้ว เรื่องเล่าของน้ำท่วมอยุธยาจึงไม่มีผู้ร้ายที่ชัดเจนครับ เราจะโทษเขื่อนที่ปล่อยน้ำก็ไม่ได้ เพราะถ้าไม่ปล่อยเขื่อนก็แตก จะโทษคนเหนือที่เจอฝนก็ไม่ได้ จะโทษน้ำทะเลหนุนก็ไม่ได้ แต่มันคือระบบที่เปราะบางอยู่แล้ว บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ ตราบใดที่อยุธยายังคงเป็นแอ่งกระทะที่รองรับน้ำจากสี่ทิศทาง และตราบใดที่เรายังเลือกที่จะปกป้องบางพื้นที่ คือเกาะเมือง นิคม ด้วยการเสียสละพื้นที่รอบนอก ภาพของน้ำท่วมในอำเภอบางบาล เสนาผักไห่ ก็ยังคงเป็นภาพซ้ำๆที่วนกลับมาฉายให้เราดูทุกปี เหมือนมหากาพย์ที่รอคอยบทสรุปที่ชาญฉลาดกว่าที่เป็นอยู่ครับ